สวัสดีค่ะโอ้ยแมนมาก
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมามันคันปาก
เมามันคันปาก
เต๋าทีภูครับ
ชโอเมกภพนะฮะ
อ่าคุณผู้ชมนะฮะโอ้ยวันนี้ก็เปิดมามีแต่ข่าวเรื่องของบ้านกกอกเนาะ
เออ
รายงานตรงรายงานตัวแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปอัปดงอัปเดตนะคุณผู้ชมนะฮะเรามากันอาร์เมอร์เอ็กกันก่อนแล้วกันนะฮะ
มันยังไง ครับ
สำหรับผลิตภัณฑ์เสริมเสริมอาหารว่า <laughs> ผลิตภัณฑ์กำจัดเชื้อแบคทีเรีย
อ่า
แต่โอมก็ทานได้นะ
ไม่ทาน
แต่ห้ามทานนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าตัวนี้มันฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะฮะ
ว่า ครับ
ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียอาร์เมอร์เอ็กตัวนี้คุณผู้ชมนะต้องบอกไว้ก่อนหนึ่งเดือนเขาขายได้
นี่เลย
หนึ่งพัน ขวดนะเป็นสินค้าขายดีการันตีด้วยหนึ่งเดือน หนึ่งพัน ขวดนะมีอย.
ครับ
ถูกต้องตามกฎหมายน้ำยานำเข้ามาจากต่างประเทศ วิธีการใช้เนี่ยพี่เต๋าบอกเลยว่าพ่นครั้งหนึ่งอยู่ได้สามสิบวัน
อือฮึ
ถ้าเป็นแอลกอฮอล์ปกติเนี่ยสิบห้านาทีก็จบแล้วแต่ตัวนี้มันเหนือกว่าเยอะ
ครับ อย่างนั้นไป
ใช้คำว่าเหนือกว่าหลาย step เลยนะฮะแล้วก็ฆ่าเชื้อเลยนะคุณผู้ชมนะฮะเขามีการวัดฆ่าเชื้อโรคก่อนก่อนที่จะฉีดอาร์เมอร์เอ็กหรือพ่นอาร์เมอร์เอ็กเนี่ยเขามีการวัดกันก่อนนะฮะ
เออ ครับ อ่า
พอพ่นไปเสร็จพอไปเปิดเจอดงเจอแดดเรียบร้อยเสร็จปั๊บผ่านไปประมาณยี่สิบนาที
อืม
ตัวเชื้อโรคเนี่ยมันจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้พกติดตัวไว้เพราะว่าโควิดยังไม่หายไปจากบ้านเราแล้วก็ยังอยู่กับบนโลกใบนี้อีกนานแสนนานนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ครับ อืม ครับ โปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้กับ อาร์ เอ็ม เอ คุณผู้ชมครับโปรที่หนึ่งนี่นะฮะซื้อแท่ง refill พกพาคุณผู้ชมเห็นกล่องสีดำๆนี่เลยนะฮะหนึ่งขวดอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะก็แท่งละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเองนะครับส่วน
ฮะ
อาร์ เอ็ม เอ ขนาด หกสิบ มิลลิลิตร นะครับหนึ่งขวดอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท อาร์ เอ็ม เอ ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับจัดไปเลยชุดนี้ขนาดนี้หนึ่งขวดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับคุณผู้ชมไม่ซื้อเดี่ยวๆไม่เป็นไรนะครับเรามีโปรโมชั่นเป็นชุดโปรสตาร์ต้อนรับหน้าฝนนะฮะคุณผู้ชมซื้อ อาร์ เอ นะฮะขนาด หกสิบ มิลลิลิตร ซื้อสามขวดเราจะแถมแท่ง refill ไปสามแท่งครับราคาพิเศษเนี่ยนะครับเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะฮะหรือว่าจะเป็นอีกชุดหนึ่งครับคุณแม่ซื้อ
ฮะ ฮะ
อาร์ เอ ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สามขวดเนี่ยนะครับเราแถมแท่ง refill เหมือนกันสามแท่ง
ฮะ
และแถมอีก อาร์ เอ ขนาด หกสิบ มิลลิลิตร อีกสองขวดนะครับทั้งหมดนี้ราคาเพียงชุดนี้
ฮะ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทและมีอีกชุดหนึ่งเป็นชุดมาใหม่นะฮะ
ยังไงฮะ
ซื้อ อาร์ เอ ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เนี่ยชุดนี้เลยนะฮะสามขวดคุณผู้ชมครับเราแถมปืนนาโนสเปรย์
ฮะ
สำหรับการฉีดหนึ่งเครื่อง
ค่ะ
ในราคาพิเศษนะครับเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับสนใจนะครับสามารถพิมพ์ไลน์แอดนะฮะสามารถไปคุยได้ด้านล่างขึ้นแล้วและเบอร์โทรเบอร์นี้ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก กับอาร์เอนะครับ
อ่าคุณผู้ชมนะฮะกลับมากันต่อสำหรับข่าวบันเทิงของเรานะฮะ
ใช่แล้วครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ
เราไปดูเริ่มต้นนี่เลยครับอดีตภรรยาของไฮโซฟลุคครับเคลื่อนไหวอีกครั้งโพสต์เดียวแต่จี๊ดถึงใจเลยนะฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันทนเงียบมานานแล้วอะตั้งแต่มันเกิดดามงดราม่าขึ้นมาก็หายแบบว่ายังไม่มีการเคลื่อนไหวยังไม่มีการชี้แจงใดๆทั้งเรื่องของเลิกกันทำไมเรื่องสัญญาด้วยใช่ไหมล่ะ
อ๋อเหรอคะ อ่า ฮะ ค่ะ
ที่เราเคยพูดกันแต่ล่าสุดนะออกมาพูดแล้วนะฮะทนเงียบมานานหลังได้รับความเสียหายไม่น้อยเลยนะฮะสำหรับคุณปอนนะครับก็เป็นอดีตภรรยาของไฮโซฟลุคครับเธอได้ออกมาเปิดใจนะฮะเรื่องของเลิกกับสามีกับสื่อสื่อหนึ่งนะฮะ
ฮะ อืม
จริงๆอ่ะนางก็พูดเยอะแหละแต่วันนี้เราขออนุญาตเราคัดเอาเรื่องของปมสัญญามาแล้วกันส่วนเรื่องอื่นก็เผื่อเขาจะไปฟ้องลงฟ้องร้องก็ว่ากันไปนะฮะ
ฮะ ใช่ค่ะ
เรื่องของสัญญาเนี่ยนะฮะเขาดูแลค่าเทอมของลูกนะครับที่คุยกันนะเขาเนี่ยดูแลค่าเทอมแค่ค่าเทอมของลูกแต่ค่าเลี้ยงดูลูกแล้วก็ค่าอะไรสำหรับลูกเนี่ยมันไม่ชัดเจนในสัญญาที่เขียนไว้
ฮะ ค่ะ
คุณปอนก็เลยไม่เซ็นตอนนั้น
อ่าฮะ
ยอมบอกแล้วนะว่าไม่เซ็น ต่อมานะในสัญญาเองก็บอกว่าคุณปอนเนี่ยต้องพาลูกออกจากบ้านภายในหนึ่งเดือนด้วย
ฮะ
คราวนี้เองเนี่ยพอเรื่องราวมันออกมาปุ๊บคุณปอนเลยบอกว่าวันนี้จึงตัดสินใจที่จะออกมาพูดเพราะคุณปอนเองก็เสียหายมาก
ค่ะ
แล้วเขาก็คือนะพอได้ยินคำพูดคำพูดหนึ่งบอกว่าทนคบกับคุณปอนเนี่ยมาสามปีคุณปอนถามเลยนะ
อ่าฮะ เออ
ทนคบอะไรอ่ะ
เออ
ทนคบอะไรมาสามปีเนี่ย
ค่ะ
แล้วจะมีลูกคนนี้ทำไมถ้าทนคบสามปีเนี่ยเออไม่อยากเนี่ยให้คิดแบบนี้เลยเพราะคุณปอนก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่มีลูกกันเนี่ยไม่อยากให้คุณปอนเนี่ยทำหมันด้วยซ้ำ
ค่ะ อ่า อ่าฮะ
เออแล้วทำไมอยู่ๆถึงมาพูดว่าทนคบสามปีได้ยังไงนะฮะ
อ๋อเหรอคะ
เออคราวนี้คุณปอนก็เลยบอกว่าเออนางบอกว่าอยากจะคบใครก็คบไปนะหลังจากเลิกไปแล้วนะคือไฮโซฟลุค
เดี๋ยวนะ ค่ะ
อ่ะคราวนี้ในสัญญาก็บอกต่อนะคุณแม่นะ
ฮะ
อ่าไฮโซฟลุคบอกว่าถ้าเลิกกันไปแล้วเนี่ยอยากจะคบใครก็คบไปเลยนะฮะแต่ให้มาเคลียร์เรื่องสัญญาหน้าที่รับผิดชอบในส่วนของลูกก่อน
ฮะ ค่ะ
ล่าสุดเองเนี่ยนะครับสาวปอนเองก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี Story สั้นๆว่า ผู้สืบสันดานหรือภาษาอังกฤษที่ว่า descendant นะฮะ
เป็นภาษากฎหมาย
เออเป็นภาษากฎหมายที่เป็นศัพท์กฎหมายหมายถึงว่าผู้สืบสายโลหิตโดยตรงหรือว่าทายาทตามกฎหมายไทยก็คือลูกนั่นเองซึ่งสามารถยืนยันได้จากการตรวจ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดี เอ็น เอ ได้
ค่ะ
งานนี้แหละครับมีชาวเน็ตโอ้โหก็มโนกันจับโยงไปโพสต์นั้นโพสต์นี้ที่มีคนหนึ่งเคยลั่นวาจาเอาไว้แต่ก็ไม่รู้ว่าโพสต์ไหนหรือว่ากล่าวถึงใครนั่นเองนะฮะ
ค่ะก็เดี๋ยวเขาก็ไปตกลงกันเองค่ะ
เออ เออเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าเขาซื้อฟุกฟุกเขาไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงค่ะ
ครับ
เอาข่าวฟุกเข้ามามันไม่มีกระแสค่ะ
อืม
มันเงียบเรตเรตติ้งพี่ไม่ขึ้นก็รบกวนเดี๋ยวไปเคลียร์กันเองกันก่อนแล้วกันนะคะพี่ไม่อยากพูดเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนฟ้องนะคะ
อืม ครับ อ่า
แล้วค่อยจะฟ้องก็ให้ฟ้องโอมคนเดียวเพราะว่าพี่ไม่พูด
อะไรล่ะโอ้ก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ก็เนี่ยมึงอ่านทั้งทั้งข่าวเลยเนี่ย
อ่านตามเนื้อข่าวที่เขาโพสต์มา
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มีความผิดตามกฎหมายใช่
จริงเหรอ ไปด้วยกันถ้าโดนก็โดนด้วยกัน
ไม่ไปฉันไม่ได้ฉันไม่ได้เขาจะดูว่าใครเป็นคนพูดแล้วก็ใครที่ยืนนิ่งๆอ่ะไม่ไม่ได้แสดงความคิดเห็นนะ
แม่ไม่นิ่งกันแม่ค่ะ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 นี่แหละ
ค่ะค่ะหมายความว่าให้มึงอ่านเร็ว
อ๋อ
เออเพราะเขาเอาข่าวเข้ามาแล้วเรตติ้งมันไม่ขึ้น
อ่า
มาเปลี่ยนข่าว
อ่ะเราไปดูข่าวนี้ดีกว่านี่นะฮะคนนี้เป็นซูเปอร์สตาร์นะฮะ
เออ เออ ใครคะ
อั้มพัชราภา
อ้ำเออข่าวเนี้ยอ่านได้เอาข่าวคนคนดังคนดัง
ทำไมล่ะแม่ไม่เห็นยัง เออไม่เห็นยัง
เขาด่าเธอนี่เขาอ่านเขาอ่านหนังสือเธอใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาอ่านหนังสือโอมอะไรแล้วไม่ใช่
เขาอ่านอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่ว่าฟาดมากแม่แต่เราบอกแบบนี้เลยนะเพราะว่าชื่อหนังสือที่นางเอกซูเปอร์สตาร์อย่างอั้มพัชราภาชัยเชื้อนะอ่านเนี่ยนะครับโพสต์ภาพล่าสุดแฟนคลับบอกหุยเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าทำไมสวยขนาดนี้ตอนแรกชมก่อนนะชมก่อนชมก่อนเพราะว่าเธอเนี่ยก็บอกว่านี่ขนาดแบบไม่แต่งหน้าจัดเต็มมาเนี่ยหน้าสดนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ เออ เออเออเออ
ยังสวยขนาดนี้เลยสวยยันตาตุ่มกันเลยทีเดียวนะฮะแถมคนที่แห่โฟกัสคือนอกจากความสวยบนหน้าของเธอแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คนก็ดันไปโฟกัสที่หนังสือที่เธออ่านนะสิ
ค่ะ
อ่าเนี่ยโฟกัสหนังสือที่เธอกำลังอ่านอยู่เนี่ย
ก็ก็เธออ้ำเขาอยากให้โฟกัสหนังสือมากกว่าเพราะคนอ่านหนังสือคงไม่ใส่รองเท้าขนาดนี้
เออ อ่า
เพราะคงจะ
ชื่อ
<laughs> เอ้าคนอ่านหนังสือคงไม่ใส่ส้นขนาดนี้มาอ่านหนังสือหรอกเพราะเขาอยากให้โฟกัสที่หนังสือนางมากกว่า
เออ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  ก็เป็นการโพสท่าไงจะเอาพงเอาภาพลงไอจี
ไม่ใช่นางก็อยากให้โฟกัสก็คงจะไปกระแทกแดกดันใครหรือเปล่า
เออโดยชื่อหนังสือรู้ไหมชื่อเลยคุณแม่
ก็ชื่อหนังสือที่โอมโอมเอาโอมชอบอ่าโอมโอมเป็นพรีเซนเตอร์
<laughs> ไม่ใช่
อะไร
ชื่อหนังสือบอกว่าถือว่ามันค่อนข้างจะฟาดเลยนะ
เออ
คนปากหมา
อ่าโอมชัวร์
ได้เวลาคายหมาออกจากปาก
เออนั่นแหละเพราะหนังสือโอมไงเออ
นะโอเป็นคนเขียน
เปล่ามึงเป็นพรีเซนเตอร์เลย
เตอร์คือเป็น
หน้าหน้าปก
หน้าปกก็คือเป็นรูปของดินสอเป็นอะไรฮะ
เปล่า ปากหมา
<laughs> แค่ชื่อหนังสือก็สะดุ้งแล้วนะแม่นะ
ใช่ค่ะ
โดยมีคนเข้าไปคอมเมนต์รัวๆเลยนะบอกว่าชื่อชอบชื่อหนังสือแม่ค่ะนะบางคนบอก
เออก็ไม่รู้ด่าใครอะค่ะ
เออชอบหนังสือที่มาแบบฟาดเหมือนว่า เหมือนมาฟาดคอมเมนต์แย่ๆที่เคยเจอมาหรือเปล่าเออ
อันนั้นคอมเมนต์กันเอาก่อนหรือเปล่าที่เป็นโรคจิตเข้าไปอ่ะเออ
เออเออนั่นแหละพีคมากตรงชื่อหนังสือไม่ได้พีคตรงหน้านะหน้าสวยว่าพีคแล้วพีคกว่าเดิมคือชื่อหนังสือ
เออ เออ ไม่ใช่พีคเรื่องชื่อหนังสือ
เออ
พีคตรงที่นั่งอ่านหนังสือแล้วใส่รองเท้าขนาดนั้นอ่าน
<laughs> แซวแซวแซวนะฮะเออบางคนบอกว่าอ่ะนั่นแหละคืออันนี้เขาบอกบางคนก็แซวว่านี่แหละคือการแบบเชือดแบบนิ่มๆไม่ต้องแบบโพสอะไรให้มันมากมายแค่สวยๆก็
เออ ก็คงจะมีการฝากไปถึงคนที่ด่าคราวก่อนแน่เลยอะ
เออ ก็นั่นแหละ
ว่าเป็นใครอะไรยังไงไงเพื่อเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะ
เออ แบบนี้ก็ถือว่า แรงแบบเงียบๆนะก็ก็ถูกใจหลายคนเหมือนกันนะ
ก็ถูกใจ
ไม่ต้องไปโพสเหมือนแบบคนอื่นๆที่แบบว่าโพสต์ด่าเลยตรงๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถูกใจเพราะว่าเพราะว่าโพสต์อย่างนี้ก็คงจะหมายถึงคนนั้นมากกว่า
เออ เออ
ที่คราวก่อนไปว่าอ้ำสารพัดสารเพไง
เออ
เออแล้วอย่างอ้ำเนี่ยเขาจะเอาเวลาไปฟ้องไหมพี่ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่า
อืม
คนรวยคนดังส่วนใหญ่ซูเปอร์สตาร์ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยอยากจะไปขึ้นโรงขึ้นศาลสักเท่าไหร่
คือไม่ค่อยใส่ใจเรื่องนี้
เขาใส่ใจนั่นแหละแต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่มาด่าเราเนี่ย
อ่า อืม
มันเป็นคนจิตปกติหรือเป็นคนจิตผิดปกติ
อืมเอออันนี้แม่พูดถูก
ถ้าเป็นคนผิดถ้าเป็นคนปกติเนี่ยอ่ะโอเคแต่เวลาขึ้นโรงขึ้นศาลมันก็เป็นข่าว
อืม อืม
ไอ้คนที่ตกเป็นข่าวก็คนที่ดังด้วยก็คือคนที่โพสต์ด่ามันก็จะดังไปด้วย
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดเป็นคนจิตไม่ปกติหรือคนวิกลจริตหรือคนบ้า
อืม
ฟ้องไปก็เสียค่าทนายเปล่าๆเงินค่าวางศาลเปล่าๆเพราะว่าสุดท้ายถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่าคนนี้ป่วย
อืม ครับ เออ
หรือว่ามีความ วิกลจริตเนี่ย
ความผิดปกติทางจิต
สมองเออ
จิตแบบมีทางจิตทางอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ศาลมักจะศาลมักจะมีมันจะมีข้อกฎหมายที่ยกเว้นไงว่า
อ๋อ
ฟ้องคนบ้ามันก็คือต้องยกไง
มันก็จะเข้าศูนย์
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยฝากไปถึงคนปากปากหมานะฮะปากสุนัขนะคะ
อืม อ่า มันไม่ใช่มีแค่คนนั้นคนเดียวหรอกแม่มันเชื่อว่ามันต้องมีอีกหลายคนที่พูด
ไม่รู้ว่าแต่ว่าที่มันเด่นชัดๆก็คือวันนั้นที่เราอ่านข่าวอ่ะคนนั้นก็ด่าแรงเกินไปนะฮะ
อ่าที่เราเสนอข่าวกันไป โอ้อันนั้นจริงนะ
อันนั้นด่าแรงเกินไป
ด่าถึงพี่เอด้วยนะ
แท็กเลยใช่ไหม
แท็กเลย
แท็กถึงคุณคุณแม
ท้าให้ฟ้องด้วยไงแท็กแล้วก็ท้าให้ฟ้องไง
่ เขาก็เลยไม่ฟ้องไงเขาก็เลยด่าเอาขึ้นมาโพสต์อย่างนี้ไง
เออฟาดกลับไปแบบ
มันเหนื่อยไงคนเป็นคนดังคุณผู้ชมต้องเข้าใจนะคะเบื่อกับการขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ
จุกๆอืม ครับ
เวลาไปฟ้องแล้วถ้าคนนั้นก็ไม่ได้มีเงินเป็นคนยากจนแล้วก็โพสต์แบบพูดจาอย่างนี้ฟ้องไปก็แค่นั้นนะคะ
อืม เสียเวลานะแม่เนาะ
มันเสียเวลาและคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ย
เออ
อ่ะโอเคอาจจะทนายอาจจะพูดอย่างงู้นอย่างนี้แต่สุดท้ายพอเขาไม่มีจ่ายก็เขาเขาไม่มีจ่ายอ่ะ
อืม
เออแล้วสุดท้ายก็ไปยึดทรัพย์อะไรก็เขาไม่ได้เขาไม่มีทรัพย์ให้ยึด
อืม
แล้วก็คดีนี้ส่วนใหญ่มักจะรอลงอาญา
อย่างนั้นไป
เออถ้าเกิดสมมติโอมไปเขียนด่าอ้ำอย่างเงี้ยแล้วโอมไม่มีทรัพย์สิน
หุย เขียนด่าคนอื่นก็ได้
โอมไม่มีทรัพย์สินโอมไม่มีอะไรเลยโอมมีแต่ตัวแล้วโอมก็
อืมมีแต่นี่ มีหนี้สินด้วย
เออไปยึดอะไรโอมโอมก็ไม่มี
เออจะหยุด
แล้วคนที่เสียเงินก็คือคนที่ไปฟ้อง
เออ
จ่ายค่าทนายก็คือเรา
เออ
ค่าวางศาลก็คือเรา
เออ
ฟ้องเป็นแสนล้าน
เออ
มันมีอยู่สิบบาทอย่างเงี้ยจะไปเอาอะไรอ่ะมันก็เหนื่อยไงมันไม่ติด
เออ ก็ได้แค่ติดคุกไป เหรอ
ส่วนใหญ่เป็นการเขาเรียกว่าถ้าเกิดเขาไม่เคยมีคดีความมาก่อนก็จะรอลงอาญาหมด
อ๋อก็ไม่ต้องติดคุกกันไป
อืมนั่นแหละ ก็เดี๋ยวคดีนกกับอาบีก็น่าจะเป็น รอลงอาญาพี่ว่า
คล้ายๆกันใช่ไหม
รอลงอาญาอืม
โอเคนะฮะอ่ะก็มาอัปเดตกันของสาวอั้มพัชราภานั่นเองนะครับ
นะฮะ อ่ะคุณผู้ชมนะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะสเปรย์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะฮะคุณผู้ชมปกป้องตัวคุณเองแล้วก็ครอบครัวคุณไว้นะด้วยอาร์เมอร์เอกนะฮะพูดแล้วพูดอีกนะคุณผู้ชมนะฮะหนึ่งขวดเนี่ยนะฮะซื้อไปขวดใหญ่ๆเลยนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมครับมันคุ้มกว่าเพราะน้ำยานำเข้ามาจากต่างประเทศหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็มันฉีดเนี่ยมันอยู่ได้สามสิบวัน
ครับ เป็นยังไง อืม ครับ
ถ้าคุณใช้แอลกอฮอล์ใช้ราคามันถูกแต่ว่าคุณภาพมันก็ถูกตามราคาเพราะว่ามันอยู่ได้แค่สิบห้านาทีพอหลังจากสิบห้านาทีมันก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วคุณฉีดแอลกอฮอล์บ่อยๆมือคุณเหี่ยวแต่อาร์เมอร์เอกมันไม่ใช่มันฉีดครั้งหนึ่งมันอยู่ได้ทั้งเดือนเลยนะฮะ
อืม ครับ
วันนี้มาแล้วคุณผู้ชมนะฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อโรคต่างๆที่คุณจะต้องไปประสบพบเจอในโลกในโลกที่มันน่ากลัวณปัจจุบันนี้เยอะมากๆนะฮะ
ฮะ
มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นพิเศษกับนะครับอาร์ เอ แบบนี้นะครับก็ซื้อแบบมีหลากหลายขนาดเลยนะคุณแม่นะแท่ง
ฮะ
refill ในหนึ่งแท่งราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วจัดให้เลยโปรนี้นะฮะส่วนนะครับ อาร์ เอ ขนาด หกสิบมิลลิลิตร หนึ่งขวดราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อาร์ เอ ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เราขายอยู่ที่หนึ่งขวดเนี่ยราคา หนึ่งพันหก ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คุณไม่ได้ซื้อ หนึ่ง ขวดไม่เป็นไรคุณผู้ชมจ๋าเราจัดให้พร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเป็นชุดเลยนะฮะกับโปรสตาร์ต้อนรับหน้าฝนวันนี้ซื้ออาร์ เอขนาด หกสิบ มิลลิลิตร สาม ขวด เราจะแถมแท่ง refill ไป สาม แท่งในราคาพิเศษมากๆเลยนะฮะ
ฮะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น
ฮะ
ส่วนอีกโปรหนึ่งนะครับซื้อ อาร์ เอ ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สาม ขวดนะครับเราจะแถมแท่ง refill ไป สาม แท่ง และแถม อาร์ เอ ขนาด หกสิบ มิลลิลิตร ฟรีๆไปอีก สอง ขวดเลยนะครับชุดนี้เนี่ยที่อมบอกไปราคาเพียงแค่
ฮะ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะฮะและมีโปรมาใหม่จัดให้เลยเป็นโปรต้อนรับหน้าฝนแบบนี้กับแฟนรายการเม้าส์มันส์คันปากนะฮะ
ฮะ
ซื้อ อาร์ เอ ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สาม ขวดนะครับเราจะแถมแถมฟรีเลยนะกับปืนนาโนสเปรย์หนึ่งเครื่องเลยนะฮะ
ฮะ
ทั้งหมดชุดนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะฮะ
ฮะ
สนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้กับ อาร์ เอ็น นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก กับด้านหน้านี้เลยนะครับ
ค่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ